การเย็บหนังสือ มัน มี3วิธีง่ายสุดก็คือ เย็บด้วยลวดอย่างเนี้ย อันนี้ก็คือแปลว่า เนี่ย ตอก เย็บเข้าไปแล้วก็ ใช้ลวดก็คือตัวแม็กเย็บ อันนี้เล่มไม่หนามาก เล่มง่ายๆอย่างนี้เย็บได้ ก็ทนได้ อยู่ได้ แต่ เย็บอีกชนิดหนึ่งเขาเรียกว่า อย่างเนี้ย ถ้าลักษณะหนังสือหนาๆอย่างนี้ ก็ต้องเย็บด้วยกี่ เย็บกี่คืออะไรอ่ะก็คือ เย็บด้วยเชือก นี่จะมีความ ทนทานเป็นพิเศษ วิธีเรา ดูว่าเย็บด้วย สิ่งใดเราก็ดูตรงสันอย่างเนี้ยสันเขาจะเนี่ยเป็นอย่างนี้เนี่ย มี อันนี้ต้องหนาขนาดนี้ถ้า เย็บอีกประเภทหนึ่ง ก็คือถ้าเย็บด้วยกาวนี่หลุด โดยเฉพาะถ้าเป็นหนังสือปกแข็ง อันนี้เย็บด้วย เชือกเขาเรียกว่าเย็บกี่ อย่างนี้ นี่ก็ เป็นการ เย็บกี่ ติด ด้วยเชือกแน่นแล้วก็ มีกาวติดด้วยอันนี้ก็เรียกว่าเย็บกี่แน่น เวลา ไม่ใช่หลุดง่ายๆอันนี้ไม่หนามากเขาก็เย็บด้วย กี่ ถ้าเย็บกาว อย่างเนี้ย อย่างนี้ก็เรียกว่า เย็บด้วยกาวอย่างเดียวเลยนี่ ถ้ามีอายุกาวนี่มันก็มีอายุแล้วก็เสื่อมได้ มันก็ล่อนหลุดอันนี้ยังไม่ถึงอายุดีมันก็ยังแน่นอยู่ได้แต่ถ้าหากว่า สักระยะหนึ่งมันหลุด เสื่อมหลุด มันก็เวลา จะซ่อม ทากาว ดังเดิมก็ใช้ไม่ได้บางทีต้องใช้ ตัวแม็กตัวใหญ่ๆเย็บสองด้าน นี่ คนที่จะมีแม็กตัวใหญ่ๆได้ก็ต้องลงทุน ซื้อมาแพงหน่อย ฉะนั้นการเย็บนี่มี3วิธีก็คือ อันดับแรกง่ายๆก็คือเย็บลวด อันดับ2ก็คือเย็บ ด้วยกาวอันดับ3ก็คือเย็บ ด้วยกี่